สวัสดีค่ะสำหรับแม่แม่บ้านไหนที่มีปัญหาเรื่องลูกมีน้ำมูกอยู่เป็นบ่อยครั้งด้วยสภาวะตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเด็กเป็นหวัดและก็คัดจมูกง่ายซีมีตัวนี้มาแนะนำเลยค่ะ Soft Nose Cleaner นะคะตัวนี้ใช้ง่ายเอามากๆเลยค่ะปกติสีจะใช้ไซลิงแล้วก็น้ำเกลือล้างจมูกลูกแต่ลูกไม่ชอบเอาเลยลูกกลัวมากๆตั้งแต่ได้ตัวนี้มานะสีอยากจะบอกว่า ถูกใจทั้งแม่และลูกน้อยเลยค่ะตัวนี้นะคะปุ่มเปิดปิดง่ายมากนี่ตัวนี้เป็นการดูดน้ำมูกแบบไม่ต่อเนื่องนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นการดูดน้ำมูกแบบต่อเนื่องนี่เสียงเครื่องแล้วก็ สามารถเปิดเพลงเพื่อความผ่อนคลายของลูกน้อยได้เลยค่ะ นี่ เครื่องนี้สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะคะใช้เพียงแค่ถ่าน สอง เอ เอ สองก้อนเท่านั้นแนะนำให้เป็นถ่านอัลคาไลน์เท่านั้นนะคะมีหัวซิลิโคนการดูดน้ำมูกให้สองหัวนะคะนี่จะเป็นสองหัวอย่างนี้นะคะตัวนี้สำหรับศูนย์เดือนถึงหกเดือนตัวนี้หกเดือนขึ้นไปค่ะ ทำความสะอาดก็ง่าย พกพาไปได้ทุกที่ในกล่องเขาจะมีซองใสอย่างนี้นะคะ พกพาไปได้เลย ที่ทำความสะอาด สีจะใช้แบบต่อเนื่องเลยนะคะนี่ เอียงเอียงสี่สิบห้าถึงเก้าสิบองศานะคะ นี่เห็นไหมไม่เจ็บใช่ไหมเห็นไหมคะ ไม่เจ็บใช่ไหมลูก โอ้ใช้ได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่นะคะทำความสะอาดรูจมูกด้านขวาให้ปิดรูจมูกด้านซ้ายแบบนี้นะคะแค่อุดรูจมูกไว้ แล้วก็ถ้าเราทำความสะอาดรูจมูกด้านซ้ายแล้วก็อุดรูจมูกด้านขวาไว้อย่างนี้นะคะ มันจะทำให้น้ำมูกไหลออกมาดีกว่าเดิมเลยนะนี่เห็นไหม อ่ะ มาม่าเปิดเพลงให้นะเพลงก็มีทั้งหมดสามเพลง เด็กๆเพลิดเพลินค่ะไม่กลัวด้วย นี่นี่ตัวน้ำมูกน้อง นี่ จะเข้าไปในแคปซูลนะคะแต่ข้อควรระวังคือระวังน้ำมูกในแคปซูลล้นออกมานะคะนี่เห็นไหมคะ วิธีทำความสะอาดก็ง่ายๆค่ะแค่ถอดนี่ หัวจุกนี้นะคะแล้วก็นี่ cover ออกแล้วข้างในก็จะเป็นตัวแคปซูลแล้วค่ะนี่ไงเห็นไหม ล้างได้ทำความสะอาดได้นะคะ นี่ นี่ถอดออกมาเดี๋ยวมันจะถอดออกมาได้ นี่เห็นไหม พอทำความสะอาดได้นะคะสามารถอบนึ่งในเครื่องฆ่าเชื้อได้เลย อย่างเงี้ยโอเค หายดีขึ้นยังคัดจมูกหายดีขึ้นหรือยัง โอ้ดีแล้วตัวอย่างชอบไหมคะ ชอบใช่ไหมอืม เสร็จแล้วค่ะโล่งจมูกแล้วค่ะ ตั้งแต่ได้ตัวนี้มานะสีอยากจะบอกเลยใช้ง่ายมาก ลูกชอบ สีอยากจะแนะนำแม่แม่บ้านอื่นเลยค่ะ